สวัสดีครับวันนี้มี Honda EX นะครับวางเครื่อง B16A นะครับเครื่องนอกนะครับสวยๆนะธรรมดานะครับนี่นะครับรถสวยมากนะครับยุคเกศูนย์นะครับสีสันเรียบร้อยเลยนะครับแม็กพร้อมเลยนะครับนี่มีชกชินนะครับสีต้นเลยนะครับนี่ดูสีกันนะครับสวยนะครับสวยมากนะครับใครซื้อไปเก็บนี่คุ้มเลยนะครับผม หล่อๆเลยครับนี่นะครับมาดูภายในนะครับนี่นะครับเก์ธรรมดาสวยมากนะครับเบาะไม่รู้ว่าเป็นเบาะของตัวนอกตัวไหนไม่รู้นะครับผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับนี่โลบาสวยๆเลยนะครับ งนะนี่นะครับโลบาร์พร้อมๆเลยนะครับรถขับสมบูรณ์นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับมีกล่องด้วยนะครับกล่องเรียบร้อยมาดูงเครื่องนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคา1นึ่งแสนบาทครับเล่นชุดโอนพร้อมนะครับเอกสารพร้อมโอนครับภาษี68ใครสนใจทักได้เลยนะครับเบอร์087 3210872นะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับแสนเก้าพันครับราคาต่อรองกันได้ครับแค่เครื่องก็หลายตังค์นะครับ